ตายเลย เม็ดแรก หงายท้องเลย ตัวแรกก็มาแล้ว ทีเดียวรู้เรื่อง ตัวแรก เข้านี่เลย เข้าหัว สายวิ่ง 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 ไปแล้ว สายวิ่ง ตัวที่สอง เข้านี่ เข้าหลัง สายวิ่ง แจ๋ว อยู่ใต้น้ำ เรียบร้อย สายวิ่ง ไปแล้ว สายวิ่งไปแล้ว ขาที่ วิ่งวิ่ง วิ่งแรงซะด้วย ตัวที่สามมาแล้วจ้า นี่ หมานเกือบหลุด ปลาคลองท่อนะครับ ปลาล่องปลาล่อง ปลาล่องคลองท่อ เรียบร้อย สายวิ่ง สายสวยด้วย โดนเรียบร้อย ตัวที่4มาแล้วจ้ะ เกือบไม่ได้กินเข้าใต้คาง อยู่ใต้น้ำ เรียบร้อยสายวิ่ง ไปแล้วสายวิ่งแล้ว ต้องขออภัยในบางมุมกล้องด้วยนะครับเพราะว่า ผมถ่ายจากมือถือแล้วก็เพิ่งหัดทำคลิปด้วย ก่อนหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง บังเซียน Fishing นะครับ ตัวยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ปลา อยู่ริมฝั่งนู้นเลย หันข้างให้เราด้วย เรียบร้อย โดน หันข้างด้วยตัวนี้ สายวิ่ง อยู่ติดฝั่งเลย สายสวยด้วยตัวนี้ สี โหสีสวยตัวนี้ โอ้ยวิ่งวิ่ง สีสวย เดี๋ยวตัดไปดูผลงานเลยครับ นี่มาแล้วตัวเมื่อกี้ สีสวยมาก ตอนไม่ขึ้นยางมา ตอนขึ้นยางเงียบกิ๊บ ลอง โอ้ยลึกจัด ว่ายไว้ด้วย ยางก็จะขาด ปลาอะไรไม่รู้โดนด้วยครับ มันขึ้นจิบใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ปลาอะไรไม่รู้ ใหญ่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรฮะ น่าใหญ่อยู่ฮะ เม็ดฟาร์มเลยครับผู้ชม ขึ้นแล้วก็ลงไปเห็นพอดีฮะ ไม่รู้ปลาอะไรดำๆใหญ่อยู่อ๋อปลาดุก ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ เฮ้ยปลาดุกหรือปลาช่อนไม่รู้ ดูครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรฮะ ขอให้อย่าหลุดก็พอฮะ มา ไม่ออกแล้วด้วย ต้องลงแล้วล่ะ โอ้และที่ชันซะด้วย โทรศัพท์ก็จะเสียวร่วงอีก ไฮไลท์ตัวนี้ไฮไลท์ จะค่อยๆลง ปุ๊บ ทุลักทุเลเกิน ตัวใหญ่ครับตัวเนี้ย เพราะว่าเห็นในน้ำตัวดำปึ๊ดเลย ตัวเมื่อกี้ครับที่เห็นไอช่อนใหญ่ โทฟี่ครับดูตัว อ้วนตับเลยอะ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนฮะนู่น ขึ้นมาจากลงมาจากนี้ มาแล้วนี่ ตัว กระบอก ไอ้สวยอยู่เลยครับ ลองอีกแล้ว ลองเรื่อยๆตัวไม่ค่อยโตแต่ลองเยอะอยู่ ลองไวมาก ลอง หาตัวเครื่อง คัดไซส์เอา ล่องเรียบร้อย สายวิ่งไปแล้วหาตัวใหญ่หน่อย ตัวเล็ก เยอะอยู่ ไซส์ปลาเกลือ เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูผลงานข้างบน มาแล้ว เข้าแก้ม เรียบร้อยตัวนี้ มันเจี๊ยบ มาแล้วล่องมาแล้ว ล่องมาแล้วล่องมาแล้ว เรียบร้อย หงายท้อง หงายท้องเลยครับ หงายท้องสิครับ ปลาทูหรือเปล่าเห็นอยู่เมื่อกี้ เหมือนจะเป็นปลาทูนั่นไงปลาทูครับผม ปลาทูไม่ได้มีแค่แม่กลองที่เดียวนะฮะมีที่คลองท่อด้วย <laughs> ของท่อก็มีปลาทูนะ <laughs> มาแล้ว มุมกล้อง อยากได้โกโปรจัง เดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อนครับ ต้องจัดแน่โกโปร ทำในสิ่งที่เราชอบ ปลาทู มาแล้ว ปลาทูปลาทูเห็นไหมครับ ปลาทู คลองท่อนะครับปลามันจะล่องเรื่อยๆ แต่ไซส์มันไม่ค่อยใหญ่ เป็นไซส์ปลาเกลือถ้าส่วนใหญ่ สายสวยสายวิ่งครับผม ไปสายวิ่งอีกแล้ว สายวิ่งครับ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วค่อยดูผลงานข้างบนครับ นี่ครับ เข้าใต้คาง สวย ปลาล่องปลาล่อง ไปสวยอยู่ หาดีๆจะเจอตัวใหญ่ๆ เรียบร้อย ถ่ายวิ่ง นู่นลากไปแล้วลากทีละนิดนิดนิด เรียบร้อย สายวิ่งสายวิ่ง วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ด สายสวยด้วยตัวนี้ สายสวย มาดูข้างบนเดี๋ยวมาดูผลงานข้างบนครับ มุมกล้องไม่สะดวก แล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหหันข้างให้ หันหลังให้แล้วทีนี้ ยิงยากจัด โอ้ ยกปุ๊บไปปั๊บ ตัวแดงๆข้างล่าง อยู่ลึก สายวิ่งไปแล้ว ติดพื้นเลย ติดดินเลย ติดดินเลยเข้าหัว นึกว่าตัวใหญ่ เรียบร้อย มองในน้ำเหมือนตัวใหญ่เอาขึ้นมาตัวแค่นี้ มาอีกแล้ว ล่องมากำลังล่องมา รออีกนิด ลงมาเรื่อยๆสิ ไปไหนเลย ไปไหนเลย มาแล้วมาแล้ว ลงมาข้างหน้าเลยครับ ยิงโดนหรือเปล่า เรียบร้อยลอยหงายท้อง <laughs> มาข้างหน้าอย่างนี้ ไม่ได้วิ่ง ลอยเลยนี่ นิ่งเลย นิ่งเลย เดี๋ยวดูผลงานข้างบนครับ เข้าจุดครับ เข้าจุดเข้าจุด ลองมาอีกแล้วแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ มามามา เห็นขาวๆข้างล่างจะเอาขึ้นมาตัวนิดเดียว ไปแล้ว ขาวๆข้างล่าง ที่เดิมแต่ตัวนี้ไม่ตายตัวนี้วิ่ง มาที่เดิมเลยตัวนี้วิ่ง วิ่งไปไหนจ๊ะโอ้โหวิ่งแรงวิ่งแรงวิ่งแรง ตัวเล็กแต่วิ่งแรงเรียบร้อย เรียบร้อย น้ำกระจาย มาดูผลงานข้างบนครับ มาอีกตัวแล้ว
เค็ม
แพ้ปลาเกลือ
หายิ่งยาก
<laughs> ใหญ่ๆหายาก
หา
ปลามีให้ยิงตลอด แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่
ต้องตัวมันดีๆหน่อย
เหมือนจะผอมด้วยนะปลา
มันไม่มีอะไรจะกิน แค่มันหนีไปวันๆก็โอ้โห
ยกปืนไปเลย
ดูดิ ดึงขึ้นเลย
ตัวเล็กติดเดียวเอง โดนด้วย
ดึงขึ้นบกเลย ดึงแพะลิงเลยเมื่อกี้
เป็นโรคป่ะไม่รู้ตัวนี้
ฮะ
เฮ้ยตัวเหลืองนี่จังเลย
นี่ดุกนี่อร่อยนะ ไม่เหม็นนะ ดุกเนี่ย มันเป็นปลาดุกเข้ามาในคลอง มันไปยิงในตรงนี้
ครับปลาดุก สายแหวน
ไอ้ไก่ทองแวบเดียวดีกว่าง่ายกว่า
โดนเฉย
ดีกว่า ไอ้ไก่ทอง
อยู่ชายตลิ่ง ปลาปลาปลา อยู่ริมตลิ่ง กลัวยิงไปติดต่อ เรียบร้อยเด้ง เด้งดึง <laughs> ตาย ขาที่ สายสวย จุดน็อก สายวิ่ง ดูผลงานข้างบนครับ มาแล้วจุดน็อก เกือบหลุด กี่โมงแล้วเนี่ย ปลามันเลาะชายตลิ่งยิงไปเสี่ยวติด โน่นมันอยู่ชายลิ่ง ริมฝั่งนู้นเลย อยู่ริมเลย โดนไหม สายวิ่ง เรียบร้อย วิ่งแบบนี้ก็โดนนะดิ สวยด้วย คางแดงแป๊ดเลย มาแล้ว นี่ คางแดง คางแดงคางแดง มาแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ไป let's go ไปดูผลงานที่บ้านกัน ไป ผลงานรวมครับ ปลาเกลือ แจ๋ว